ท่านผู้ชมครับมาดูกฟผ.หรือว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะนะครับได้มีการจับมือกับ STeP โชว์ศักยภาพของผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนตอนนี้เขาได้มีการต่อยอดในโครงการเพิ่มทักษะด้านการประกอบธุรกิจโดยมีการใช้นวัตกรรมแบบเปิดนะครับ บริเวณลานกิจกรรมชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.แม่เมาะจังหวัดลำปางเขาได้ร่วมกับอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้มีการเปิดงาน EGAT Innovative Products Festival 2021 แสดงผลงานพร้อมจำหน่ายสินค้าจากผู้ประกอบการในพื้นที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในทางการตลาดของผลิตภัณฑ์นวัตกรรมภายใต้โครงการเพิ่มทักษะการประกอบธุรกิจให้กับผู้ประกอบการรายย่อยในพื้นที่อำเภอแม่เมาะโดยใช้แนวคิดนวัตกรรมแบบเปิดนะครับ
ภายในงานก็มีการนำผลงานของผู้ประกอบการ 7 กิจการค่ะ ได้แก่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเพาะเห็ดเยื่อไผ่และแปรรูปนะคะ
ครับ
วิสาหกิจชุมชนไพรพฤกษาสมุนไพร วิสาหกิจชุมชนเพาะเห็ดในเรือนโรงบ้านเวียงหง วิสาหกิจชุมชนกลุ่มอาชีพสมุนไพรลำเพยบ้านเวียงสวรรค์ และกลุ่มฮิวมัสปรับปรุงบำรุงดินบ้านเมาะหลวงหมู่ 8 ตำบลแม่เมาะ ธุรกิจร้านกาแฟดอยแม่ซ่าน และบริษัทอารมณ์ดินจำกัดออกสู่สายตาประชาชนค่ะ และจะมีการจับคู่ธุรกิจงานนะคะ ซึ่งจะจัดไปจนถึงวันที่ 18 ตุลาคมนี้ค่ะผู้ที่สนใจก็ไปร่วมงานกันได้ค่ะ
ครับ
ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลา